เอาละครับผมน้องๆมาจากศรีษะเกษท่านสายโหดจากศรีษะเกษมาอีกแล้วครับ โอ้โหสองคนนี้โหดมากเลยนะคุณแม่ กินเป็นถาดด้วยเลยนี่
กินเป็นถาด
เพิ่นอยากลง YouTube เพิ่นว่าลงให้ผมแหน่เพิ่นว่ามากงวดก่อนก็บ่ได้ลงมื้อนี้เลยจัดให้เพิ่นซะเลย
<laughs>
อยาก แต่เพิ่นกินโหดอีหลี สองคนนี้สุดยอดเลยครับผม
กินเป็นตาแซ่บเว้ย
ละครับน้องๆมาจากศรีสะเกษมื้อนี้มาแก้รับมื้อนั้นบ่ได้ลง YouTube นะครับผมมื้อนี้ขอลง YouTube จุถาดที่สองคน
ครับผม
ไหวบ่เนาะ
ไหวครับผม
สู้บ่สู้แล้วอ่าจัดไปจัดไปครับผม
ครับผม
เชิญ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 
ครับวันนี้จัดหนักเลยนะครับผม
จุถาดเนาะมื้อเนาะ
ดูขาครับ
เน้นๆเลยแม่นบ่
ครับผมเน้นๆเลยครับ
โอเคโอเคเอาไปไปนั่งนั่งนั่ง
ได้เลยได้เลยจ้า
โอ้โห เนื้อ ตับก็งามครับผมมีทั้งเนื้อเสือ ทั้งเนื้อไอช่อนนะ
จ้า จ้า
สุดยอดสุดยอดสุดยอด คำปมๆเพิ่นว่าคำปมๆมาซั่น
<laughs> ข้าวปมๆเตะ
ครับ บางคนก็เอิ้นคำโอโอว่าซั่น จัดหนักจัดเต็มแล้วซั่นแล้วเราคนมากินคนบ้านเฮาครับผม เรื่องกินบ่ได้ย้านเพิ่นว่า ย้านแต่บ่มีกินเพิ่นว่า
<laughs>
เอาเดี๋ยวให้คุณแม่หั่นกันแป๊บนึงครับผม
จัดไป
อุ้ย เนื้อไอช่อนปีเอเลียด ตอนเปียๆใหญ่ๆจุใส่กับน้ำจิ้ม รสจัดของเฮานะ
เป็น30 กีบก่อนมาเนี่ย
มาเอามาอีกเอาละแจ่วขมก็เรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โห มี ตั้ง30 กีบพร้อมครับผม แจ่วขมก็เรียบร้อยแล้วก็แม่เนาะ
จ้า
แซ่บๆนัวๆน้ำกัน
ไป
เอาจัดมาเลยบัดนี้ เอาเรียบร้อยแล้วครับจุถาดของน้องอ่ะเอา มาคุณแม่เสิร์ฟเลยครับผม เอาละครับผม เงาะชาแนลเตี้ยมื้อนี้มาโอ้โห เพิ่นมากินแบบโหดๆครับผม
ขาแซ
โอ่
บๆครับ
้สุดๆเลย
ตัวไหนเป็นใบเบื้องล่างไป
เอากินเลยกินเลยกินเลยจัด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 
เปิดเลยนะครับนะจวดเลยนะครับเนาะ เบิ้งเอาเงิน ตัวแรก
สุดยอดครับ
เอาละ ขอผมบางนะครับ ตับแซ่บ
กินหอดบ้านกินหอดซอง ไปกินจังซี่กินหอดพ่อแม่ได้ครับ
หวานจ่วยเลย
เป็นยังเสือคือห้องให้ แซ่บแห้ง
เสียแห้งครับผม
บ่แม่นมันบ่ได้กิน มันบ่ได้กินคือเฮา
แต่คุ้มๆน้ำปากแล้ว แบบไม่ห่อยเผือกแล้วบอก แซ่บๆครับผมแซ่บๆนะครับ FC ได้หอยเผือก
ผักก็หลายอย่างครับ ไม่มีผิดหวัง คำโอโอ
อย่าลืมเงาะชาแนลด้วยครับเด้อ กดติดตามให้นะครับผม เยี่ยม ไปใช้กับคืนหอนได้หอยเผือกที่เราครับ <laughs> ต้องคิดรสชาติเนาะ
มานะครับเด้อ
นะครับมาชิมซุปหางวัวครับผม ซุปหางวัวนายฮ้อยเผือกครับ บอกว่าครับเพื่อนเรียกเพื่อนครับผมซุปหางวัว เห็นในคลิปนายฮ้อยเผือกครับผมเลยอยากลองครับผม สุดยอด หอมเครื่อง หอมเครื่องเป็นครับ
ไม่มีผิดหวังครับ นวดแท้
แต่ว่า จุดพีคที่สุดคือ เนื้อเปื่อยแห้งครับ เปื่อยโคตรเลย เป็นเห็ดจะได้บูแต่ว่าเปื่อยแห้ง แซ่บมากครับ มาเลยครับพี่น้องทั้งไกลทั้งใกล้ต่างประเทศในประเทศมาจวดน้ำกันครับ
พี่สาวบอกว่าเคยติดตามนายฮ้อยอยู่เพิ่นอยู่ฝรั่งเศสว่าถ้ามีโอกาสได้กลับมาคือสิมาอยู่เพิ่นว่าครับ
ฝากความคิดฮอดคิดถึงในที่ครับ
มาได้เลยเด้อ ผู้อยู่ต่างแดน ช่วงนี้หลังโควิดมาก็มาซิมเบิ่ง
เอ่ยชื่อหยังเอ่ยชื่อหยัง เอ่ยชื่อหยัง บอกชื่อหน่อยดิ
ปลาบุญ
แซ่บมาก
ยังเหลืออีกหนึ่งอย่างนะยังเหลืออีกหนึ่งอย่างก้อยซอยร้อยเลือดเด้ที่สั่งไว้
ที่เด็ดของไทยครับผม
ครับผม ปิดท้ายก้อยซอยร้อยเลือด
แต่ว่าฝากเงาะชาแนลด้วยนะครับผมเอาไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ
อันนี้เพื่อถือว่าลูกหลานฝากทั้งบ้านเนาะสำหรับFC ของนายฮ้อยเผือกก็คอยติดตามน้องนุ่งให้นะครับผมเงาะชาแนลครับผมครับผม เข้าไป ติชมกันได้เนาะ
ครับผม
ถือว่าเป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนครับผม
ครับผม
อันใดบ่ดีก็ติกันไปครับผมการที่เกิด
ลูกศิษย์นายฮ้อยเผือกครับผม
ครับผม กับเพิ่นก็มากินประจำแล้วครับผมแต่ว่าเพิ่นอยากมีความรู้เพิ่นอยากเฮ็ด YouTube ผมก็เลยแนะนำไปครับผมนิดๆหน่อยๆว่าซั่นเนาะ ที่เหลือก็ไปหาความรู้เอาเองครับผม นายฮ้อยบ่หวงวิชาแล้วครับผมไผเฮ็ดก็เฮ็ดไป ม่วนซื่นโฮแซวตามภาษาบ้านเฮาครับผม
มาแล้ว
อ้าวมาอีกแล้วครับผม
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยเสียงยายนงมาแล้วครับผม รอยเลือดรอยเลือดรอยเลือด
มาแล้วรอยเลือด ครับผม รอยเลือดจวดแซ่บๆครับผม
เห็นไหมครับผมโอ้โห
สุดท้าย
นี่แหละ
มาเลย ที่เด็ดของไทย
ขาดบ่ได้ ขาดบ่ได้
ครับ
เข้าไปเลย
ครับครับโอ้โห หอมข้าวคั่ว เป็นไง
เนี่ย ของแท้น่าจะเลย
หอมข้าวคั่ว ข้าวคั่วไปเลยครับเจ๊นงเราบรรลัยกันเนี่ยข้าวคั่วเลย
เอาละครับน้องก็โอ้ยเพิ่นอยากมาถ่ายครับผมเพิ่นอยากมานี่ครับผมเอาละครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับผม ครับผม ฝากช่องเงาะชาแนลครับผมครับ
ครับผม
มื้อนี้เพิ่น มารีวิวให้นายฮ้อยพร้อมเด้อครับผมเป็นช่องน้อยๆใหม่ๆครับผม
หัดเฮ็ดครับ
หัดเฮ็ดเพิ่นว่า นายฮ้อยก็สิ
เพื่อพี่เพื่อน้องครับมาเด้อ
มีหยังก็ มาถามกันครับผมครับผมเอาละครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับผมครับสวัสดีครับผม